สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาโหราศาสตร์กันนะคะ ในหัวข้อ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะจะเราจะมาวิเคราะห์ดาวศุกร์กันซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความรักเนี่ยนะคะเป็นดาวแห่งเงินทองทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้การให้คุณของดาวศุกร์เนี่ยมันก็จะให้คุณในด้านเหล่านี้ถ้าดาวศุกร์ อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะก็จะมีทำทำเขาเรียกว่าจะให้ทั้งคุณนะคะแล้วก็ให้ทั้งความสบายใจความอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับดาวศุกร์ให้ความสำเร็จด้วยนะคะอันนี้ก็คือลักษณะข้อดีของดาวศุกร์ได้ด้วยนะคะทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ย มันก็จะมีหลายตำแหน่งใช่ไหมคะอย่างที่เราทราบถ้าดาวศุกร์เป็นเกษตรในราศีพฤษในราศีตุลเนี่ยอันนี้คือ ศุกร์เป็นเกษตร เขาว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความมั่นคงในทรัพย์สินเงินทองเนี่ยนะคะคือจะมีด้านทรัพย์สมบัติเยอะเนี่ยถ้ายิ่งอายุมากขึ้นก็เหมือนสะสมทรัพย์ได้เยอะเลยเนี่ยนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่มีศีลด้วยนะคะถ้าอยู่ในที่ดีนะคะก็จะมีศีลธรรมที่ดีได้ด้วยนะคะส่วนดาวศุกร์ ที่เป็นมหาอุด ก็จะอยู่ในราศีมีนใช่ไหมคะศุกร์ ในราศีมีนเป็นศุกร์มหาอุดเขาบอกว่าจะเป็นคนที่ถ้า ทำงานรับราชการก็จะมีตำแหน่งหน้าที่ดี เพราะว่าดาวนี้ให้ตำแหน่งที่สูงนะคะ แล้วก็ทำให้ไปทางไหนก็เหมือนมีเมตตามหานิยมคนรักคน นิยมชมชอบเยอะเหมือนกันสำหรับศุกร์เป็นมหาอุดเนี่ยนะคะแต่ว่าต้องไม่ตกที่เสียนะคะ แล้วถ้าส่งผลในด้านความรักเนี่ยศุกร์มหาอุดเนี่ยนะคะมันค่อนข้างจะเหมือนเป็นอาเพศหน่อยนะคะเท่าที่ดูเนี่ยบางบางคนเนี่ยจะมีรักซ้อนนะคะ ตามแบบ วิเคราะห์ดวงชะตาหลายๆท่านนะนะคะถ้าศุกร์มหาอุดเนี่ยอยู่ราศีมีนเนี่ยบางทีมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตของเขาเนี่ย จะมีความรักเข้ามา ซ้ำซ้อนนะคะก็จะเสี่ยงต่อการผิดศีลข้อที่สามได้นะคะสำหรับศุกร์เป็นมหาอุดแล้วก็ยังบ่งบอกอีกว่าถ้าเกิดมันอยู่ในเรือนที่เจ็ดเนี่ยนะคะ หรือว่าเรือนปัตตานีเนี่ยบางทีก็เหมือนกับเจ้าชะตาเนี่ย เหมือน มีพลังทางเพศสูงอะนะคะก็คืออาจจะชอบในเรื่องแบบนั้นเยอะไปอะนะคะก็เลยทำให้มีคู่หลายคนมีแฟนหลายคนมี เอ่อเขาเรียกว่าเปลี่ยนคู่บ่อยอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับศุกร์มหาอุดเนี่ยนะคะ ต่อไปนะคะเราวิเคราะห์เรื่องศุกร์ อุจจาอุจจาวิราชนะคะอุจจาวิราช ตำแหน่งนี้จะอยู่ที่ราศีกุมนะคะตำแหน่งอุจจาวิราชเนี่ยนะคะจะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่ ทำงานที่เกี่ยวกับราชการดีเช่นกัน เป็นเหมือนเป็นผู้ทรงความรู้นะคะเป็นคนที่มีความรู้ มีชื่อเสียงด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ดีตำแหน่งหนึ่งส่วนดาวศุกร์ ราชาโชค ในราศีกรกฎนะคะในราศีกรกฎ มันก็จะส่งผลในลักษณะที่ว่า มีความรัก ได้ตลอดถ้าเปิดใจนะคะถ้าเปิดใจต้องต้องอ่าต้องมีข้อแม้ว่าต้องเปิดใจเพราะบางท่านเนี่ยมีดาวศุกร์อยู่ในเรือนนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เห็นมีความรักมากอะนะคะแต่ก็จะไปเน้นหนักเรื่องอาจจะมีโชคมีลาภในด้านหาเงินหาทองได้ง่ายหรืออะไรเงี้ยอย่างนี้ก็มี ก็ต้องดูด้วยว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีไหมด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่เป็นที่นับถือ ของคนทั่วไปนะคะมีทรัพย์สินเยอะ อืมแล้วทำราชการก็จะดีเช่นกันสำหรับศุกร์เป็นราชาโชคนะคะ ส่วนดาวศุกร์ที่เป็นมหาจักรในราศีธนู อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นคนที่ร่ำรวยเลยอ่าจะมีทรัพย์สมบัติเยอะนะคะศุกร์มหาจักรในราศีธนู ดาวศุกร์ ที่เป็นอุจจาภิมุขในราศีเมษอ่าเห็นไหมศุกร์ในราศีเมษเนี่ยมันมีสองตำแหน่ง ตำแหน่งอุจจาภิมุขแล้วก็ตำแหน่งประใช่ไหมคะอันนี้เราพูดถึงอุจจาภิมุขก่อนถ้าเป็นอุจจาภิมุขเนี่ย เขาบอกว่าจะเป็นคนที่มีความรอบรู้ดี ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรม แล้วก็จะมีทรัพย์สินเงินทองดี รูปร่างท่าทาง กริยาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อาจจะดูดีเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีหน้าตาอะไรก็โอเค อันนี้คือศุกร์อยู่ในราศีเมษ ส่วนศุกร์เป็นประเนี่ยนะคะมันก็จะมีความหมายแต่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะคะเหมือนกับ ได้เคยได้ยินเหมือนกันนะคะว่า บางท่านนะคะบางตำราบางอาจารย์นะคะเขาก็จะบอกว่าการแยกว่าศุกร์เป็นอุจจาภิมุขหรือเปล่าหรือศุกร์เป็นประเนี่ย มันจะต้องเหมือนจะว่าเรื่องมีดาวเล็งอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะอันนี้เดี๋ยวต้องไปค้นคว้าเพิ่มเติมแต่ยังค้นไม่เจอนะคะแต่เหมือนกับว่าเคยได้รับข่าวสารตรงนี้มา เอ่อมันก็จะแยกได้ว่าอันนี้คืออุจจาภิมุขนะอันนี้คือดาวประอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นประเนี่ย เขาบอกว่า มันจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย เหมือนกับว่ามีโรคภัยเบียดเบียนนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อเสียสำหรับดาวศุกร์ที่เป็นประนะคะ ส่วนศุกร์ที่เป็นเทวีโชคในราศีมังกรเนี่ย ถ้าไม่ได้กุมลัคนาเนี่ยเขาบอกว่าความหมายไม่ค่อยเด่นชัด นะคะแต่ถ้ากุมลัคนาเนี่ย จะให้คุณเนี่ยพอๆกับราชาโชคเลยนะคะสำหรับศุกร์ในราศีมังกรนะคะ แต่ดาวศุกร์ในราศีนี้ต้องเข้าใจไว้ก่อนเนี่ย คือมันเป็นศุกร์ใน เรือนเสานะคะมันก็จะมี ความรักที่บางทีก็ดูเหมือนแห้งแล้งจืดชืดหน่อย ไม่ ไม่ค่อยแบบ หวานแหววหรือไม่ค่อยจะเหมือนมีความเหมือนมี passion เยอะอะไรเงี้ยมันจะเรียบๆแบบเหนื่อยๆนายๆไปแล้วถ้าอยู่นานๆนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนดาวศุกร์ที่เป็นจุลจักรในราศีเมถุนเขาบอกว่าถ้ากุมลัคนาจะดีจะเทียบเท่ากับศุกร์มหาจักรนั่นเอง ก็จะส่งผลให้มีทรัพย์สิน มีทรัพย์สมบัติได้ดีนะคะแล้วก็ร่ำรวยนั่นเองนะคะสำหรับศุกร์จุลจักรถ้ากุมลัคเนี่ยนะคะ ทีนี้ ดาวที่ ดาวศุกร์ที่ส่งผลในด้านในแง่เสียบ้างเนี่ยนะคะก็จะมีดาวศุกร์ที่เป็นประใช่ไหมคะที่จะส่งผลให้มีโรคภัยเบียดเบียน แล้วดาวศุกร์ ที่อยู่ราศีพิจิกเนี่ยนะคะก็คือศุกร์เป็นประในราศีพิจิกเนี่ย จะส่งผลให้ เรื่องตาเรื่องหูอะไรก็อาจจะไม่ปกติหรือว่าร่างกายก็อาจจะไม่ปกติ หรือก็จะมีความคิดความ เหมือนโรคจิต ประสาทอ่อนๆหรือว่าคิดมากหรืออะไรมากเกินอะไรเงี้ยนะคะคือจะมีลักษณะเป็นแนวนั้นนะคะอันนี้ตามตำรานะคะอาจจะไม่ได้ว่าตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวศุกร์ที่เป็นนิจในราศีกันเนี่ย มันเป็นศุกร์ที่เสียมากนะคะก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย เหมือนกับว่า อาจจะต้องพึ่งคนอื่นบ้างไม่รู้ว่าจะพึ่งทางไหนไม่จำเป็นว่าจะต้องพึ่งในด้านฐานะหรือความเป็นอยู่อย่างเดียวเนี่ยบางทีอาจจะพึ่งพิงในด้านจิตใจก็ได้อาจจะต้องมี อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะต้องไปพึ่งพิงเขาอะนะคะแล้วก็มักจะ อาภัพบุตร แล้วก็อาภัพคู่ครองด้วยนะคะอันนี้ก็ลักษณะของศุกร์ที่เป็นนิจในราศีกันนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายที่เราวิเคราะห์กันนะคะวิเคราะห์กันว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะทีนี้ ตามกฎเกณฑ์ของดาวศุกร์เนี่ยนะคะมันก็จะมีดาวศุกร์ ที่อยู่ในอัมพุเกณฑ์นะคะอัมพุเกณฑ์ก็คือดาวศุกร์เนี่ย เป็นสี่แก่ลัคนาหรือว่าอยู่ในเรือนพันธุแก่ลัคนา ของคนลัคนาราศีกรกฎมังกร มีนนะคะสามราศีเนี่ยนะคะก็เป็นราศีอัมพุเนี่ยนะคะถ้าถ้ามีดาวศุกร์อยู่ในภพเกณฑ์หรือว่าภพที่สี่แก่ลัคนาเขาบอกว่าถ้ารับราชการเนี่ย จะได้ตำแหน่งที่สูงมากนะจะมียศมีตำแหน่งที่ดี อันนี้คือศุกร์ เป็นเรือนเกณฑ์ในอัมพุเกณฑ์เนี่ยนะคะ ส่วนถ้าศุกร์เป็นอุดมเกณฑ์ของปัสสาวะเกณฑ์เนี่ยนะคะก็คือดาวศุกร์ เป็นหกเป็นสิบ แก่ คนที่มีลัคนาราศีเมษราศีพฤษราศีสิงห์สามราศีนี้ จะเข้าข่ายว่าดาวศุกร์เป็นอุดมเกณฑ์เนี่ย อ่านะคะก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย มีฐานะร่ำรวย นะคะ ส่วนนรเกณฑ์ถ้าดาวศุกร์อยู่เป็นหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สิบเอ็ด นะคะ แก่คน ลัคนาราศีเมถุนกันตุลธนูอ่า สี่ราศีนี้เมถุนกัน ตุลธนูนะคะ ก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาร่ำรวยเหมือนกันนะคะร่ำรวยเหมือนกัน แล้วก็ จะต้องพิจารณาหลายๆอย่างนะคะ อ่าทีนี้เราก็ต้องมาพิจารณาว่า แล้วแต่ดวงชะตาแต่ละคนน่ะพื้นดวงด้วยถึงแม้ว่าจะอยู่ใน อุดมเกณฑ์นะคะเป็นอุดมเกณฑ์เป็นนรเกณฑ์เนี่ยนะคะหรือว่าอัมพุเกณฑ์อะไรเนี่ยที่ว่าโอเคแล้วดีแล้วอยู่ตรงกับตำแหน่งแล้วเนี่ยแต่พื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดดาวอื่นมันเสียเนี่ยนะคะมันก็โชคลาภหรือว่าความร่ำรวยความอะไรมันก็อาจจะ ทอนกันไปอะนะคะอาจจะไม่ได้ตรงตรงกันเหมือนกันทุกอันนะคะทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะที่เขาบอกว่าเป็นปทุมเกณฑ์ก็คือดาวศุกร์ที่อยู่ ในเรือนที่สามจากลัคนานะคะก็คือ โยกหน้าเนี่ยอันนี้คือเรือนที่สามหรือดาวศุกร์โยกหลังก็ได้นะคะยกหลังก็ได้ อันนี้ ลัคนาอะไรก็ได้เขาไม่ได้จำกัดนะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นที่รักใคร่ชอบพอของคนทั้งหลายนะคะเป็นคนที่ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ เหมือนไปทางไหนมีแต่คน เมตตาอันนี้ถือว่าโชคดีนะคะสำหรับดาวศุกร์ที่อยู่ในโยกหน้าแล้วก็โยกหลังลัคนาเนี่ยนะคะส่วนดาวศุกร์ที่กุมลัคนาเนี่ยโอ้อันนี้ก็โชคดีเลยเพราะว่าเหมือนกับได้กำลังของดาวศุกร์เต็มๆเนี่ยนะคะร่ำรวยแน่นอนนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะอันนี้คือลักษณะของดาวศุกร์ที่ ให้คุณด้วยนะคะแล้วก็ให้ ให้โทษด้วยนะคะมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ ส่วนดาวศุกร์ที่เป็นพินทุบาทเนี่ยนะคะมันก็ยังมีนะคะที่เขาเรียกว่ากฎเกณฑ์ของพินทุบาทของดาวศุกร์ก็คือดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนปัตตนินั่นเองก็คือศุกร์เล็งลักษณ์หรือดาวศุกร์ที่อยู่วินาศลักษณ์นะคะสอง สองตำแหน่งเนี่ยนะคะมันจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมันไม่มีความสุขด้านความรักอะค่ะเพราะว่าหนึ่งถ้าศุกร์เล็งลักษณ์เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงอะไรกันมากเกินไปเนี่ยนะคะเหมือนเรื่องความรักไม่สงบนะคะแล้วก็ อาจจะเปลี่ยนแปลงคู่บ่อย แรกๆก็เหมือนรักกันดีเอ่อแล้วก็หวือหวาแล้วก็ความรักก็ ค่อนข้างที่จะดีนะคะบางทีบางคนก็ดีถ้าคนคนที่จิตใจมั่นคงหรือดาวอื่นแบบ คงมั่นจริงๆเนี่ยก็อาจจะ มีอะไรน้อยหน่อยไม่ค่อยอะไรมากแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยศุกร์เล็งเนี่ยบางทีก็มีปัญหาเรื่องความรักกันนะคะ แล้วถ้าเป็นศุกร์วินาศเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลักษณะ เหมือนกับ ออชอบมีความรักแอบซ่อนเงี้ยหรือความรักไม่ค่อยดั่งใจก็เลยทำให้ต้องมีคู่ใหม่หรืออะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาครอบครัวได้นะคะสำหรับศุกร์วินาศเนี่ยนะคะ เขาก็ยังกล่าวว่าบางทีเนี่ยถ้าเกี่ยวกับสิ่งของหรือทรัพย์สมบัติหรือทรัพย์สินเนี่ยบางทีก็ สูญเสียได้สูญหายไปได้นะคะการเก็บไม่ค่อยอยู่นั่นเองนะคะถ้าศุกร์อยู่ในพินทุบาทเนี่ยนะคะอยู่ในตำแหน่งพินทุบาทอันนี้ก็คือความหมาย แบบ ที่เราวิเคราะห์กันนะคะว่าข้อดีข้อเสียของศุกร์อยู่ในตำแหน่งอะไรต่างๆที่เป็นแบบนี้นะคะก็ลองไปดูกันว่าเรามีดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งไหนแต่ถ้าถ้าไม่ได้เข้ากฎเกณฑ์ตามนี้เลยก็อย่าไปน้อยใจก็ถือว่าความสุขแบบเรียบๆ <laughs> ก็โอเคอยู่นะคะแล้วก็ดูดาวดวงอื่นเราไปถึงแม้ดาวศุกร์เราไม่ได้ตามกฎเกณฑ์ที่จะร่ำรวยมั่งมีมากแต่ภพกดุมภะเราดีอย่างเงี้ย ภพลาภะเราดีเราก็เจริญรุ่งเรืองเหมือนกันหรือว่าดาวพฤหัสเราโอ้โหเข้มแข็งมากเนี่ยก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อะไรก็ไม่เท่ากับว่าการมีจิตใจที่สงบนะคะและคิดดูดีๆนะคะคุณมีทรัพย์สินล้นฟ้าแต่ว่าถ้าจิตใจคุณไม่ได้สงบก็ไม่มีความสุขนะคะ ฉะนั้นอยู่ที่การฝึกจิตฝึกใจนะคะสำคัญมาก ต้องนั่งสมาธิเอาละ <laughs> ชวนให้นั่งสมาธิแล้วก็ภาวนานะคะภาวนาแล้วก็เหมือนชำระล้างจิตใจเราทุกวัน วันละนิดวันละหน่อย พอจิตใจเราเป็นสุขเนี่ยนะคะเราก็จะมีสติและทำอะไรก็ผิดพลาดน้อยนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะชวนคุยนอกเรื่องด้วยนะคะแล้วก็มาวิเคราะห์กันเพลินๆเกี่ยวกับดาวศุกร์ดาวแห่งความรักกันความจริงก็ไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวนะคะเกี่ยวกับทรัพย์สินทรัพย์สมบัติด้วยนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จบลงแล้วขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะอ่าแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบ เรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์อะไรก็ติดตามช่องนี้ได้นะคะ กดถูกใจนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็กด ให้กำลังใจกันได้นะคะในคอมเมนต์ ขอบคุณมากนะคะ ทุกๆคน ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ